ครับขณะนี้นะครับขบวนของเจ้าบ่าวก็ มาบันก็เป็นวิศวกรประจำบริษัท เอส ซี จี หนึ่งเก้าเก้าห้า ถึงรักใคร่นะครับ กับเจ้าสาวน้องฝน น้องนิรมนท่านวิยนนท์นะครับบุตรของคุณพ่อเกรียงไกรคุณแม่วิพันธ์เนนท่านวิยนนท์นะครับไหว้ผู้ใหญ่นะครับทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายเจ้าบ่าว และฝ่ายเจ้าสาว ครับ กว่าจะผ่านได้ครับประตูเงินประตูทองผ่านหมดแล้วยังนะครับวันนี้นะครับ นะครับหลายด่านนะครับหลายด่านไม่เป็นไรนะครับมาจากเมืองเหนือนะครับมาจากเมืองนะครับม่านแล้วก็ ครองรักของเรือนนะครับกับเจ้าสาวชาวเกาะพะงันนะครับน้องฝนน้องนิรมนท่านวิรัก นะครับญาติพี่น้องจากเมืองแพร่นะครับสู่เกาะพะงันด้วยความยินดียิ่งนะครับแล้วก็ขอขอบพระคุณนะครับที่ให้เกียรติกับครอบครัว ท่านวิริยานนท์ในวันนี้นะครับ คู่นี้นะครับก็มีดีกรีปริญญาโททั้งคู่ นะครับ น้องฝนก็ครับ จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับดีกรีทั้งคู่แล้วก็มีความเหมาะสมกันทุกๆด้านนะครับมีความเหมาะสมกันทุกๆด้านนะครับ นะครับอีกไม่กี่ด่านนะครับน้องโจน้องสราวุธนะครับมาจากแพร่มาได้นะครับ อีกไม่กี่ด่านนะครับอีกไม่กี่ด่าน เขาไม่ให้ทางเหนือนะครับสงสารทางญาติญาตินะครับ เดินทางไกลนะครับจากเกือบเหนือสุดนะครับมาสู่เกือบใต้สุดนะครับแล้วต้องข้าม เดิมนะครับช่วงเช้า ก็จะมีพิธี นะครับผมมอบหน้าที่ให้ทางโน้นเลยนะครับ
พี่รักน้องฝน
ครับเจ้าบ่าวไม่ท้อนะครับไม่ท้อแท้นะครับวันนี้นะครับก็มีคุณแม่ชมชื่นปันธิหรือว่ายายชื่นแม่สมบูรณ์อัตพลพิพัฒน์นะครับแม่หมูกำลังนำเจ้าบ่าวนะครับมา ข้ามด่านนะครับข้ามด่านเพื่อน้องฝนของเรานะครับ หนุ่มปอโทวิศวะนะครับวันนี้ก็ต้องผ่านหลายด่านนะครับกว่าจะ
สวัสดีค่ะ
มา เข้าสู่เรือนกิติมน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับ วันนี้เราส่งเสริมงานฝากแม่ฝากตัวด้วยนะครับ
เอ่อถามพี่โจ แต่งงานแล้วจะมีทายาทเลยไหมคะ
พร้อมครับต้องถามเจ้าสาวก่อน
โอเคค่ะ
นี่นี่ประตูพิเศษครับด่านนี้ เอ่อได้ยินว่าเจ้าบ่าวทำได้ทุกอย่าง เอ่อพูดใต้หน่อยพูดใต้ว่ารักเจ้าสาวมากไม่มาก
แรงเลยครับ รักแรงแรง
เฮ้ย ไอ้ยา
ใกล้จะถึงด่านสุดท้ายแล้วนะครับเจ้าบ่าวของเรานะครับ เกือบแล้วนะครับเกือบแล้ว
ผมสั้นนานยังลูก แต่ผมนานยังเก็บรองเท้าเจ้าบ่าวเดี๋ยวหายนะ
ด่านสุดท้ายนะครับ เจ้าบ่าวก็จะได้เข้าสู่เรือน กิติมน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอขอแค่ท่อนฮุก เพลงอะไรที่ส่งให้กันบ่อยๆอ่ะ ส่งกันบ่อยๆ เพลงอะไรบอกก่อน
ให้ฉันดูแลเธอ รักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็น
โอเคค่ะ ปรบมือหน่อย
ครับผ่านด่านสุดท้ายแล้วนะครับผ่านไปด้วยดีนะครับผ่านไปด้วยดี ครับไมโครโฟนให้ด้านในเลยครับไมโครโฟนให้ด้านในเลย